โอเคนะผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผมยินดีรับสู่รายการ Light Gamer ZTV Channel กับเกม Devil May Cry 5 ใน mission ที่ สิบสอง ที่มีชื่อว่ายาบยามาโตะนั่นเองนะครับ โอเค อืมมานะมาต่อหนึ่งพฤษภาตอนสามทุ่มสิบเก้านาทีไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับ
Suffering defeat after defeat,
หลังจากที่พ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า
that man's body was reaching its limit, breaking down.
ร่างกายของเขาถึง ขีดจำกัด แทบแตกสลาย แต่เขายังตายไม่ได้
But he couldn't die yet. The man had a job that must be done.
เขาต้องสะสางที่ค้างคาอยู่ให้เสร็จสิ้น
To defeat
คือ ต้องเอาชนะ
his twin brother.
น้องชายฝาแฝดของตัวเอง อ๋อ เวอร์จิลนั่นเองนะ เฉลยเลย คนที่เอาแขนเนโรมา
Dante.
ดันเต้ อืม ดาบไม่หนึ่ง ดาบอย่างสวย แต่เวอร์จิลร่างลงจากร่างจะไม่ไหวแล้ว จะแตกสลายแล้ว ที่ไหนเนี่ย มีรูปอีวานี่หว่า น่าใช่ แล้วก็ทำอะไรกระซวกท้องเหรอ โอ้ ควานท้อง แทงเข้าไป กลางอก ไม่ใช่ควานท้องหรอก โซ่ตรวนทั้งหลาย ที่พันธนาการกระดูกทั้งหมดในกาย ข้า
In order to defeat his younger brother,
เพียงเพื่อเอาชนะน้องชายของตัวเอง เขาจำเป็นต้องบดขยี้ทั้งร่างกายและจิตใจ
he could only do one thing with the crumbling flesh and feelings. He needed to separate man from devil with the strength of the Yamato.
อ๋อเขาต้อง แยกร่างมนุษย์และ ปีศาจออกจากกันด้วย พลังของยามาโตะ วีก็คือเวอร์จิลนั่นเอง แต่เป็นเศษเสี้ยวมนุษย์ของความดีอะไรอย่างนี้นะ
And eventually,
และ ในท้ายสุด
the man became a true devil.
เขากลายเป็นร่างปีศาจอย่างแท้จริง อืม สรุปคือวีก็คือเวอร์จิล ยูลิเซนก็เวอร์จิลเหมือนกัน โอเค รู้เรื่อง spoil เลยเนี่ย สิบห้ามิถุนายนตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาที
I've tried to hold together my crumbling flesh with
ผมพยายาม รักษาร่างกายที่กำลังจะ สลายไป
what little demonic power I have left, but
ด้วยพลัง ปีศาจอันน้อยนิด แต่ทว่า
I'm approaching my limit.
ผมกำลังถึงขีดจำกัด
In separating and
การแยกคงเอาไว้ พึ่งซึ่ง
regaining my human soul, I've realized
วิญญาณของมนุษย์ ทำให้ฉันตระหนักถึง
the gravity of the crime I committed.
พัฒนาการของตัวเอง
I've realized how important everything was.
ผมเข้าใจเลย ว่าความสำคัญของทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทิ้งไประหว่างไขว่คว้าหาพลัง
Everything I've thrown away in my pursuit of power.
Is that why you went to find Dante?
นั่นก็เลยมาหาดันเต้สินะวี
Yes,
ใช่
foolish.
โง่สิ้นดีใช่ไหมล่ะ
I thought that maybe he could
ผมคิดว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงผมได้
change my... maybe fix...
หรือว่าแก้ไขผม
maybe right my wrong.
บอกผมในสิ่งที่ถูกต้อง
Tell me.
บอกผมสิ
Was this fool before you, right?
คนโง่คนนี้ทำถูกหรือเปล่า อืม ทริส
I'm not your mommy, V.
ฉันไม่ใช่แม่นายนะวี <laughs> วีมันนึกถึงทริสใช่ไหมเนี่ย เอ้ยมันนึกถึงอีวาใช่ไหมเนี่ย
You're a big boy.
โตแล้วคิดเองได้ วู้
And you need to see this through.
นายต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง
Dante's war.
ศึกของดันเต้นะ อืม <laughs> สงสัยวีคิดว่าเป็นอีวาแน่เลย แม่ดันเต้ <laughs> ไม่ใช่นะเว้ย ทริส ทริส ใจเย็นก่อนวี นี่ดันเต้ก็บูมอไซค์มา อย่างเท่ครับ สี่คูณร้อย อืม ไม่ใช่นะมันวิ่งแล้ว เฮ้ยอะ ฮู้ฮู้ เย็ดเคมันเท่ไปไหนเนี่ย โอ้โห เฮ้ย อ่ะ อื้อหือ ขับพุ่งชน เดี๋ยว แยกร่างได้ด้วย โหดเกินไปแล้วอย่างกันเรื่อย อือหือ โอ้โห สุดยอดว่ะเฮ้ย โอ้ โอ้ย อื้อหือ
How's that for road rash?
รีบได้เจ๋งเป้งไปเลย โอ้ปีศาจโดนทับ โดนเสียบตาย <laughs> มีรุด มีอาวุธอะไรใหม่ไหม ต้องดูก่อน นี่ไง ก็โอ้โห อันนี้ก็เอามาหน่อย อันนี้ไฮไซส์ ไม่เอาไม่จำเป็น อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา <laughs> แทบไม่มีอะไรเลยอะ ชิบ ยังก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวต้องขอเปลี่ยนก่อน เอาเป็นรถของ ดี แอล ซี แล้วกัน โอเค ไหนก็ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวมาหน่อยก็ได้นี่น่าจะเท่ โอเค เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ไปกันต่อนะครับผม ใน mission ที่ สิบสอง ที่มีชื่อว่าดาบยามาโตะ ที่ ที่จริงมันชื่อยามาโตะเฉยๆแต่อยากเติมดาบไปแค่นั้นแหละ <laughs> โอเค มา ลุยกัน อ้าว ถ้าไม่อยากตาย แนะนำให้พวกแกอย่ามาขวางทางฉันจะดีกว่า โอ้ เข้ามาดีครับ เฮ้ย กระจอกจริงๆเลย
I'm bored.
มามา ขอบล็อกหน่อย อยากบล็อก อยากเก็บเกรด เอ้ย จะเอาไม่โดน ฟันให้โดนหน่อยเดี๋ยวพวก ขอเก็บเกรดสักแป๊บนึงนะครับผม อาจจะตัดฉาก
I'm bored.
เพราะว่าจะเก็บเกรดให้เต็มเลย โอเค มาเกียร์เต็มแล้วเฮ้ยซึบเสยซึบสับสับสับลองมอไซค์หน่อยดิอือหือบิดบิดเร่งเครื่องเร่งเครื่องลองท่าใหม่เชือกก็ไม่ละชุบเยี่ย ต้องท่านี้อียะ อือหือหันโอ้ยเช็ดโดน เอ้ยสับสับสับอียะ ขาที่ครับผม S S S โฟ เพลงจะล็อกไปไหน มา มาพวก เฮ้ยหลบ ชึบชึบเฮ้ยชึบสับ เฮ้ยหลบก่อนเฮ้ยชึบเสยสับสับชึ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 บ เดี๋ยวไม่ชินคอมโบใหม่ โอเค โอ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ยซึบ เสยสับสับต่อยต่อยมอไซค์ บิดไม่โดนอีกทันเต้ไปโถเฮ้ย เย่ตายตายไปซะ เออ โดนบิด โอเค ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยอ๋อตัวเดิมตัวเวทมนต์อียะ ล่วงไปซะ กระแทก อ้าวพี่ใจเย็นพี่กดผิดกดผิด อยากเร่งมันไปหน่อยโทษโทษโทษ อ้าวเจอไลออนวะ อืม เสียบเสียบสับสับขึ้นทึบสับสับสับใส่ต่อยมอไซค์ ไม่ได้ไม่ทันวะ เฮ้ยชับ เสยเสยขึ้นสีพวกสับใส่ต่อยมอไซค์หน่อยดิ แรงขนาดไหน อือหือคอมโบทีเดียวตาย เฮ้ยชึบมี parry เมื่อกี้ติด parry อะ เฮ้ยชึบ Soul Master Level สี่ two three go back to hell ฮึบโอ้ยเชิดโดนเนี้ยอย่ามาขวางทางโอ้ยเชิดอ้อ fuck ไอสารนี่มันอะไรวะเนี่ย เนี่ยเนี่ยที่มันขึ้นมาอะไรก็ไม่รู้ ถูกสำทามเลยเนี่ย ล่วงไปซะมึงฮึบ เฮ้ยเชอะ ฮึบเสย ได้ปะทำไม เฮ้ยชิบ เย่ หยิบมอไซค์อย่างแบบของเล่นน่ะ คือหยิบเบาเกิน <laughs> มอไซค์คันใหญ่มาเลยเลยนะแต่หยิบแบบชิวๆอ่ะ หยิบมือเดียว <laughs> โอเคไปลุยต่อ ชึบ อียะ โอเค นี่อะไรเนี่ย แท่นอะไรสักอย่างตรวจสอบหน่อย เอาตรวจสอบหายไปไหนวะ โอเค อืม เหมือนดาบรีเบลเลียนเลยหัวกะโหลก
You need some blood, huh?
แต่เหมือนแกจะจะได้เลือดสินะโทษทีแกคงไม่ชอบเลือดของฉันสักเท่าไหร่
Sorry.
เอาไปโดนนี่เฉยเลย อ้าว ไปเอานี่กัน ไอเขาเรียกว่านะ
Huh.
มีรอยเลือดในรางน้ำนี่
Dried blood in the gutter. Guess that explains how the pools down there get filled.
ดูถ้าจะใช้เติมเลือด ในสระลงข้างล่างให้เต็มได้สินะ โอเค ไอตัวอ่อนมีฮอกนี่หว่า โอเคเราจะไปทางข้างล่างก่อนดีกว่านะ จัดไป เอ้แต่ทางข้างบนมันก็มีนี่หว่า เอาข้างบนก่อนแล้วกัน อยากไปที่จุดสูงสุดก่อน จุดเสียวๆ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมหยอกหยอกหยอก โอเคใช้ตัวมีฮอก ชึบใส่เข้าไป เย่ ข้ามดีกว่า <laughs> ไม่ต้องดูแล้วเสียเวลา นานเกิน แค่มันก็แค่สลาย อ้าว เจอบู เอ้ย Temple of Fang มันอยู่ข้างหน้าวะฮึบฮึบเสยซิสเตอร์ฮึบสับสับแต่ต่อยฮึบมอไซค์ สับลงฮึบแทงรัวๆ million step ย่า ชึบ ย่า พาเดินเต้นรู้สึกเหนื่อยยังไงไม่รู้อะโคตรเหนื่อยย่า โอ้ shit เกือบโดนคอยตี้เอไปหน่อยเป็นไงล่ะเพื่อน ก็มาดีครับ โอ้ shit โดนเลยแหม ฮึบสับสับสับ ช่า ฮึบใส่เอ้ย Stinger สับ million step เย่ ย่า โอเคตายซะ สับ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  ซอมมาสเตอร์เวลสี่ ช่วยหายไปให้หมดซะ อ่าแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวยังแทงไม่ตายเลยมันโดนไม้นี่ตายเหรอ มันคืออะไรไม่ได้อยากรู้อะ ลากขึ้นมาโดนแล้วปุ๊บแล้วก็ตาย งงเลยครับพี่ โอเคไปต่อ โอเคได้มาอีกชิ้นหนึ่งครบยังวะ ยังไม่ครบอีกเหรอ นานจุง อืม ไปทางนี้ต่อ ทางนี้ ชึบ โอเค let's go เฮ้ยข้างบนนี้อ๋อไม่มีอะไรทำไมลามลงงี้วะ เหมือนจะเจออะไรหรือเปล่า cutscene เนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเร็วเชียว นันเต้สัมผัสได้ว่ามีตัวอะไรบางอย่างอยู่นะครับ เร็วมากมันเร็วเร็วเร็วดันเต้ข้างหลังมึง เฮ้ยเชี่ยมา เกือบไปแล้วเกือบโดนยิงแล้ว มันก็แค่มือเปล่าๆปีศาจหน้าโง่ โอเคเฮ้ยแต่แม่งเท่ว่ะ เร็วด้วย อืม นักฆ่าจอมหักคอฟิลลี่อ๋อฟิลลี่ ฟิลลี่อ้าวเช็ด เออมึงตายซะไอสัตว์ <laughs> ฟิลลี่อ่ะ มึงโดนรถอากาศนัดเดียวกูก็ตายแล้วมึงนี่มันกระจอกจริงๆเลย โอเค เมื่อกี้แบบทำไม่ได้ perfect เท่าไหร่อ่ะ โอ้เยี่ยมทางแยกให้ตัดสินใจสินะ ชึบ หลบก่อนเฮ้ยชะ เฮ้ยมี Blue Orb อีกแล้วว่ะ แต่เข้าไปทางนี้ไม่ได้ ต้องไปทางอื่นเฮ้ยมี Universe ต้องไปทางนี้ก่อน ซึ่งมีตัวที่ summon ลูกน้องเอ้ยข้างหลังพี่ข้างหลัง อืมเสย uppercut ตัวแตกครับ ตัวแตกตัวแตกชึบเอีย เสยสับสับแต่ต่อยฮึบมอไซค์ ตายแล้วนะครับ เฮ้ยเจ้า ฮึดอืม ตายดิพี่ตายพี่พี่เค ตุ้ม จ่อเย็ดเคเท่สัสๆนะครับ เมื่อกี้พุ่งเอาลูกซองไปยิงอย่างเท่อะเท่มาก โอเคไปลุยต่อเอ้ย ทางไหนวะ ตรงนี้ อ่าแล้วก็ มีให้ใส่เลือด เฮ้ยจ้ะ ไม่โดน แล้วเอาบูอัพตรงไหนวะ งงนะเนี่ย
When in doubt,
สงสัยอะไรเนี่ย ซัดมันซะคติประจำครอบครัวเรานี่
your family
<laughs> จริงดิคติประจำชอบเอ้ยคติประจำครอบครัวเลยดันเต้ <laughs> โอเคก็ได้ปล่อยเลือดลงมา โอ้ เลือดเต็มสะ ต้องสามจุดเนี่ย โอเคได้มาอีกจุดหนึ่ง ตุ่ม ปลดล็อก ปลดล็อกส่วนที่หนึ่งเล็กน้อย
Yep.
โอ้ใช่ เลย
Here comes the blood.
ทานเลือดไหลไปแล้ว เฮ้ยเจ้า อึ๊บชึบโอเคข้างหลังมีน่านมีเลดออฟ ซัดซะหน่อยสิ เย็บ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  เอ้ย Rising Dragon มีมอไซค์มาใหม่ด้วยเป็นไงเท่ไหมล่ะครับ <laughs> ใส่ซัดไอ้เลดออฟอย่างแตกมาอย่างอย่างไว เสยฮึบซึบสับ สับเสยอียะอี ยิงยิงยิงมันก่อน แทงไฟซิงเกอร์ สับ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 แทงรัวฮึบ one two three go back to hell ฮึบซึบฮึบ ฮึบซึบเสยซึบหมัดบล็อก เขาเรียกเขาเรียกอาฮึบซึบ กวาดกวาดให้หมดอือหืออย่างโหด โคตรคุ้มค่าเมื่อกี้ ฟิงเกอร์ ซอฟมาสเตอร์เลเวลสี่ เย้ อันนี้พวก ยิงฮึบ อืมโคโยเต้เอพาไม่ทันแล้วโอ้ยเชิด ยิงก่อนยิงก่อนยิงมันล้ม ทูซัมไทม์ อ่าลวงฮึบฮึบเสยฮึบ เสยสับสับสับฮึบเขาเขาเล่อะโอเคตาย <laughs> ว่าเขาเล่อะแม่งแรงมาก มันโดนเหมือนเป็นเลื่อยอะโดนไปเรื่อยๆโดนเหมือนเลื่อยโดนไปเรื่อยๆคืออะไรวะเดี๋ยว โอเคใช้ท่านี้หน่อย อุ้ย แตกเลยครับผมเปื้อนเลือดด้วยนะ โอเคจุดที่สองสำเร็จ ไม่มี Go off ครับผมแต่ผมจะไม่เก็บแล้วกันอินดี้อินดี้ <laughs> อ้าวล่วงวะ โอเคเติมเลือด ไปหนึ่งจุด คราวนี้เหลือจุดสุดท้าย ตุ่ม โอเคเปิดจุดที่สอง นิดเดียวจะเสร็จละ
Don't want to keep Mister Demon King waiting.
มีดาบวิ ยุหาให้ราชาปีศาจต้องรอนานต้องรีบไปหน่อยซะแล้ว <laughs> นันเต้หวังว่าคงจะสู้ไหวนะคราวนี้ คราวนี้ไปทางไหนต่อวะ อยากได้บูออฟเอาทางไหนวะไม่รู้วะ ใช้ทางไหนวะ เฮ้ยชิป กันสวิง ชิปหลบก่อน โอเคไปข้ามเลยไม่ต้องดูเสียเวลา อียา let's go อ่าเจอมอนอีกแล้ว ก็มาดิครับเอ้ยโชว์พลาดทำไม เสยสับสับสับ มอไซค์เร่งเครื่องกันหน่อยได้ข่าวชอบเร่งเครื่องเหรอจ้า เรียบอ่ะ คือเรียบอ่ะครับคุณผู้ชม แม่งแรงมาก ไหนตัวใหม่ไม่มาเลย อุ้ยเฉียด <laughs> โอ้โหตัวแม่แม่งทับหัว งามไส้อื้อ บังอาจบังอาจมาทับหัวปีศาจอย่างข้ากันเหรอ มอไซค์ซับอืมโอ้โหปัดขวาทีหนึ่งมึงตายเลย <laughs> เหวี่ยงมอไซค์ทีหนึ่งปึ๊บมึงตายเลยนะครับ <laughs> โอเคไปต่อตรงนี้มีอะไรบ้างวะ เออ ไม่มีอะไรอ้าวเช็ด เจอโอ้โหเจอมอนว่ะ ฮึบเสย โอ้เช็ดดันเต้ใจเย็น มอไซค์ อืมเวียงเวียงเวียงทีเดียวตาย <laughs> ยิงชักแดวชักแดวฮึบเสยสับสับไปต่อยซึบซึบมอไซค์ เวียงเย่ อย่างแรงฮึบอ้าวมิ้วตายเหรอเนี่ยยังไม่ตายเหรอจ๊ะยังไม่ตายเหรอ โอ้ไม่แรงเลยวะต้องยิงระยะใกล้ๆใช่ไหมระยะมีผลปะวะ ไม่ระยะมีผลว่ะ ยิงไกลๆแล้วมันไม่ตายนะครับ อ่ะก็ตายเหมือนกันนี่หว่าเมื่อกี้ยิงยิงไกลๆมันไม่ตายวะ งงนะเนี่ย โอเคไปลุยต่อ ทางไหนว่า ทางนี้
If I follow these grooves.
หากฉันต้องตามลงน้ำนี้ไปแล้วก็ อืมตายยังแตกยังครับพี่ โอเคแตกแล้ว <laughs> หมายถึงน้ำเอ้ยน้ำแมงกะพรุนไปได้น้ำแตก <laughs> หมายถึงเลือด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 ไหลเป็นโลหิตแล้วกันเนี่ย <laughs> โอเคมาจุดสุดท้าย อืม ทำการเปิดช่องประตูข้างล่างสี่สามสี่จุดสิเพราะจุดสุดท้ายมันนี่ไปละอันนี้จุดที่สาม โอเคเปิดเสร็จแล้วเว้ย ได้ลงไปบูกัน
Ooh,
น่า
that should be all of them.
น่าจะหมดแล้วนะแล้วนี่มาที่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่มัน กลับมาที่เดิม
It's been a while since I used my brain this much.
นานมากแล้วที่ฉันไม่ได้ใช้สมองขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยว puzzle ง่ายๆว่าดันเต้ <laughs> นี่จะเอา Blue Orb ยังไงวะ มันเอาไม่ได้ ต้องไปทางไหนวะ เดี๋ยวต้องหาทางก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับผมคุณผู้ชม เออ อืม อืม แค่ตรงนี้ปะวะเนี่ยโอเคโอ้โหแม่งกว่าจะหาเจอโคตรนาน <laughs> แอบอย่างเนียน โอเคได้มาชิ้นหนึ่งละไปลุยต่อนะครับผมคุณผู้ชม ใครที่มาก็สังเกตดูดีๆด้วยนะมันอยู่ข้างบน <laughs> โอเคไปลุยต่อ ไปทางไหนวะเนี่ย โอเคไป let's go เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน ไป ลุย กันสลิง เฮ้ยเอาเชีย <laughs> กะจะไม่เก็บซะหน่อยโอเคถ้ามันเก็บเก็บไป เฮ้ย โอ้โห โอ้เกือบลงรูอ่ะลงรูแล้วโอเค <laughs> ไปลุยต่อ ไป อืม
Man,
นี่มัน
this brings me back.
ทำให้ทำให้นึกถึงเมื่อก่อนเลยนะเฮ้ย นี่มันสัญลักษณ์อะไรนะ What the fuck เฮ้ยชิบ เฮ้ยมีแสงสีแดง Secret Mission ที่สิบสองนะครับผม โอเคแล้วค่อยกลับมาทำเอาไว้ก่อน บู mission หลักก่อน Let's go เฮ้ยชิบ โอเค <laughs> โดด โดดโดดดีโดดดีโดดดีโดด ชะ ซึบซึบ ขึ้นซึบ ยิงเลยกันง่ายดิ ไม่ต้องอัพเลยไปเลยดีกว่าเสียเวลา ไม่มีอะไรอัพละ โอเค เวรกรรม
Holy shit.
ไม่จะเชื่อเลยว่า
Can't believe any of this is still standing.
ว่ามันจะยังไม่เป็นไม่เป็นไร เฮ้ยนี่มัน สงสัยเป็นบ้านดันเต้มั้งจากทรง โอเค มา ฮะ อยู่นี่เองดันเต้ เฮ้ยกิฟฟอนตามมาด้วยวะ เฮ้ย นี่จะเป็นบ้าอะไรอ่ะ เฮ้ยดันเต้ เฮ้ยดันเต้เอาพูดซ้ำเหมือนกันอีก
The demonic power was activated in me once,
พลังปีศาจ ขึ้นขึ้นในตัวฉัน
when Vergil
ตอนที่เวอร์จิลแทงฉันด้วย ดาบเล่มนี้
lovingly jammed this through my chest.
ที่หน้าอกของฉันนะนะ เฮ้ย
I always wondered,
ฉันสงสัยมาตลอดเลย ว่าทำไมพ่อถึงให้รีเบเลียนกับฉัน
why did my father give me the rebellion? Okay,
เออโอเค
what are you muttering?
นายบ่นพร่ำอะไรเนี่ยดันเต้ หลายปีแล้วที่
Over the years, I've been stabbed and jabbed by a number of things.
ฉันโดนทั้งฟันทั้งแทงไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง
But who would have ever guessed?
แต่เคยคิดไหมว่ามึงจะแทงตัวเองอย่างนี้เหรอ เจ้าเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ เจ้ามีปีศาจที่ต้องไปจัดการนะ ไว้คอยตายทีหลัง เดี๋ยวข้าจะช่วยเอง
If the Yamato
ถ้ายามาโตะสามารถแยกมนุษย์กับปีศาจออกกันได้
What about the rebellion?
แล้วรีเบลเลียนล่ะ โอ้โห แยกออกจากกันแต่ปีศาจกับมนุษย์เข้าร่างโดยกันใช่ไหมรีเบลเลียน ว้าว นี่เจ้ากำลังดูดซับดาบสปาด้า เอาละครับผม นันเต้จะกลายร่างมาเป็น เฮ้อ อ๋อ เอสเค ร่างปีศาจที่แท้จริงของนันเต้นะครับ โคตรเท่อะ ดูทรงพลังมาก รีเบเลียนเอ้ยดาบยามาโตะคือแยกร่างปีศาจจากกันแต่รีเบเลียนคือ เอาปีศาจมนุษย์เข้ามาอยู่ด้วยกันนั่นเอง ไม่แยก <laughs> นะแขนในโร่ยังอยู่เลยสวิตเซอร์แลนเดอร์ เป็นไปไม่ได้ นี่ลุงดันเต้
Son of a bitch.
ไอเวนตะไลอ้าวมึงด่าลุงใช่ไหม
I knew you couldn't be killed that easily.
ผมไม่รู้เลยว่า ว่าถ้าลุงยังไม่ตายง่ายขนาดนี้หรอกเฮ้ย
He's all yours.
ผมยกให้นะ
But don't let it
แต่ถ้าว่า อย่าเคยตัวละอ๋อสลบไปละ
become a habit.
<laughs> เนโรมก็หมดแรงอีกแล้ว <laughs> เออเหมือนภาคเหมือนภาคสี่เลย ชนะให้ได้นะดันเต้ชนะให้ได้นะ โอเคยูริเซน มาเลย ไอเวอร์จิล ชุบ อ่าดาบปีศาจในตำนานเล่มใหม่ดาบปีศาจดันเต้เอ็ดเคดาบปีศาจเล่มใหม่ด้วยว่ะ โคตรเจ๋ง ดันเต้ ชื่อ อ้าว เปิดเนตร ส่งพลังสุดๆนะครับผมส่งพลังสัสๆเลยก็ว่าได้ดาบปีศาจเล่มใหม่ดาบปีศาจดันเต้ดาบนี้ถือกำเนิดจากการที่ดันเต้ซึมซับรีเบเลียนเข้าไปในตัวอาวุธที่มีทั้งชื่อและเจตจำนงของเขาอยู่ในนั้นโอเคจัดไป อะไรอะ Devil Heart ดันเต้อะถ้าโจมตีพื้นฐานทั้งหมดของรีเบเลียนและ Devil Sword สปาร์ดาถูกถ่ายโอนไปยังดาบเล่มนี้ด้วยการกด B ขณะที่อยู่ใน Sword Master Style เพื่อเรียก Conjure Sword เพื่อมาโจมตีศัตรูใช้ดาบเล่มนี้ควบคุมไปที่ Conjure Sword เพื่อสร้าง combo หลากหลาย ใช้ Devil Trigger ในขณะสวมใส่ดาบเล่มนี้จะสามารถเรียก Conjure Sword ออกมา support ท่าต่างๆได้ประเภทของการ support จะเปลี่ยนไปตามสไตล์ที่เลือกเช่นช่วยในการ ทริก เอ้ยช่วยการเคลื่อนที่ใน Trickster เสกดาบมา ช่วยฟันใน Sword Master อ๋อ ป้องกันได้ดี ขึ้นในโยโรกาดโอเค จัดไป มาไอยูริเซนมึง มึง หนีไปซะ ตอนนี้เจ้ายังทำได้ กูจะมาฟันมึง กูจะมาซัดมึง ไอหัวฟันอย่างแรงอ่ะเชเอ้าจิบหายเกตหมด โอ้เช็ด กด แอล ที ค้างเพื่อใช้เกจ Devil Trigger เพื่อชาร์จ S เกจ Devil Trigger เหรอ Sense Devil Trigger ป่ะ เกจใหม่นี้อยู่เหนือ Devil Trigger เกจ Sense Devil Trigger เกจการเติมพลังเกจนี้จะต้องใช้เกจ Devil Trigger เพื่อด้วยการกด R L B ค้าง ชาร์จเกจให้เต็มและกด แอล บี ค้างไว้ เอ่อ เมื่อกด แอล บี ค้าง เมื่อเกจ Sense Devil Trigger เต็มเพื่อใช้งาน Sense Devil Trigger พลังโจมตีของคุณจะเพิ่มอย่างมหาศาล แต่เลือดจะไม่ฟื้นฟูขณะใช้ร่างนี้ และคุณก็ไม่สามารถออกจากร่างนี้จนกว่าเกจนั้นจะหมดไปเอง โอเค จัดไป อ๋อ กดฟันอย่างนี้เลย โอเคฮึสุดว่ะ อยู่ที่เส้นสุดว่ะ ชาร์จเกจหน่อย อัปเปอร์คัต เอ้า ชิบหาย มาในนี่ไปก่อน โอ้ย เช็ด มอไซค์ปิวเลยแหม ตันเต้ ก็เผชิญหน้า อุ้ยเช็ดเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านซับไม่ทันแล้ว ไม่อ่านเลย อ่านเองแล้วกันคุณผู้ชม โอเค จังกาฮูนนะ ดูสาดูแกตอนนี้สิ เฮ้ย เฮ้ยชิบหลบเอี่ยบล็อกไว้ก่อน ซับ โอเค ฮึบ ดีไซน์ทีนึง ฮึบ ฮึบ ดูทรงพลังมาก อืมสับ สับ อือหือครึ่งหลอดดิมึง ตายซะ ตายซะยูริเซน ไม่ให้หนีไปไหนอีกแล้ว มึงตาย <laughs> ทำไมทำไมมัน easy อย่างวะ ยูริเซนโคตรกระจอกเลย
All this time, and you still don't get
จน ป่านนี้แล้วนายก็ยังไม่เข้าใจอีกหรือไงอะฮะ นี่เสกดาบมาได้ด้วยอย่างเท่นะครับ เฮ้ย อะไรวะ What the fuck เป็นเจ้าต่างหากหรอกที่ไม่เข้าใจ สิบห้ามิถุนายนตอนเที่ยง ตอนนี้มันเริ่มขึ้นแล้ว อ้าว อะไรเริ่มขึ้นวะ What the fuck เฮ้ย ต้นทำไมมันสูงขนาดนี้ เดี๋ยว <laughs> แม่งจะหลุดไปนอกโลกแล้ว Devil May Cry กู <laughs> What the fuck หืม เลดี้
What's happening?
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ ข่าวแย่ไอ้ข่าวร้าย ต้องไปแล้ว บ้านต้นไม้นั้นกำลังจะพัง อ้าว โอ้เทรสกับวีก็หนี โอ้ย โอ้ยวีจะล่วง เออ ไม่เรียกกิฟฟอนมาวะ เฮ้ยกิฟฟอนมาช่วยเนโรอยู่นี่วะ เอ้ย น่าจะใช้ไม้เท้าวาร์ปไปได้นะวี เพทริส อือหือ มันกำลังเคลื่อนที่ใช่ไหมเคลื่อนย้ายใช่ไหมเนี่ย ยิ่งใหญ่มาก คลายฟอสกำลังเผยรูปร่างที่แท้จริงอยู่ อืม อ่ะ ดาบยามาโตะจริงด้วย ฮะ เจ้ามันน่ารำคาญจริงๆ ดันเต้ แต่ก็ช่างเถอะ เอ้ยเจ้า ว่าไปไม่ทัน มันหายไปไหนแล้ววะเนี่ย โอ้แต่ที่นั่งแม่งโคตรอลังเลย โอเค ผมก็จบกันไปสำหรับ mission ที่สิบสองนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน mission ที่สิบสาม ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้ด้วยนะ <laughs> พูดรวนหมดละกู